สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับน้องเหลิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้น้องเหลิมจะมาร่วมศึกษาในเรื่องของเอ่อ หม่อนกันนะครับผม ทั้งหม่อน หม่อนที่ว่าเรามาทำเป็นชาก็ได้แล้วว่าลูกเขาเราเอามารับประทานนะครับผม ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะครับผม ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของหม่อนเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นยา ขับเหงื่อนะครับผม ขับเหงื่อแล้วก็เขาเรียกว่าแก้ไข้แล้วก็แก้ตัวร้อนของเรานะครับผม ข้อที่สองนะครับ ช่วยแก้ ร้อนในกระหายน้ำนั่นเองนะครับผม ข้อที่สาม แก้เจ็บคอและทำให้ เนื้อเยื่อชุ่มชื้นนะครับผม ข้อที่สี่นะครับผม แก้ไอ ข้อที่ห้า เป็นยาระงับประสาทนะครับผม ข้อที่หกนะครับผม แก้ตาแดงแล้วก็ตาแดงตาแฉะแล้วก็ตาเป็นฝ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับผม แก้ริดสีดวงจมูก นะครับผม ข้อที่แปด ขับพยาธินะครับผม และเป็น เอ่อ เป็นยาที่สมานได้ด้วยนะครับผม ข้อที่เก้านะครับผม แก้อาการติดเชื้อ ข้อที่สิบ รักษาแผลจากการ เอ่อ จากการนอนกดทับอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผู้ป่วยที่แบบว่านอนติดเตียงอะไรประมาณนี้นะครับผม ข้อที่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นยาระบายอ่อนๆ ข้อที่สิบสอง แก้ ธาตุไม่ปกติของร่างกายของเรานะครับผม ข้อที่สิบสามนะครับผม แก้โรคปวดข้อ ข้อที่สิบสี่ ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับผม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผม ข้อที่สิบห้า ช่วยลดไขมันในเลือดนะครับผม ข้อที่สิบหก ช่วยแก้อาการท้องผูก ข้อที่สิบเจ็ด ช่วยรักษา อาการปัสสาวะ นะครับผม สีเหลืองนะครับผม ซึ่ง ซึ่งเขาจะมี มีกลิ่นนะครับผม กลิ่นฉุนนะครับผม อันเกิดมา เขาเรียกว่าอะไร คือภายในของเรา ภายในร่างกายของเรามันมี เขาเรียกว่าร้อน ร้อนจนเกินไปนะครับผม คล้ายๆว่าเหมือนร้อนในนะครับผม ร้อนจากภายในอะไรประมาณนี้นะครับผม ข้อที่สิบแปดนะครับผม ช่วยแก้ ข้อมือข้อเท้าเกร็งนะครับผม ในเรื่องของ เอ่อ แก้ในเรื่องของโรคปวดข้อนะครับผม ไขข้ออะไรประมาณนี้นะครับผม ข้อที่สิบเก้า ช่วยบำรุงเส้นผมนะครับผม ให้ดกและดำนะครับผม ข้อที่ยี่สิบนะครับ ช่วยขจัดความร้อนในปอดนะครับผม และกระเพาะปัสสาวะของเรา นะครับผม ได้เป็นอย่างดี นะครับ ซึ่งเราสามารถทานได้ทั้งผลแล้วก็ใบนะครับผม ใบส่วนใหญ่เขาจะมาทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็นชานะครับผม เขาใบใบอ่า สรรพคุณของเขาเนี่ยมีทั้งโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับผมแคลเซียมโพแทสเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับผมวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี หก วิตามิน ซี นะครับผม อ่าเขาเรียกว่า กรดเอ่อโฟลิกนะครับผมไนทราซินนะครับผมแทคนินนะครับผมกรดเอ่อซิตติงนะครับผมอ่าเส้นใยหรือว่าเถาอะไรพวกนี้เขาจะมีความเป็นกรดเป็นด่างนะครับผมประมาณนี้นะครับผมมาบอกคร่าวๆนะครับผม แล้วก็เราจะมาดูในเรื่องของอ่าข้อควรระวังในการที่อ่าเราใช้ใบหม่อนจน เกินไปนะครับผมเราอ่าสมุนไพรทุกอย่างเราควรที่จะทานแต่พอดีนะครับผมแล้วก็ไม่ทานมากจนเกินไป นะครับผมอันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของใบใบหม่อนของเขานะครับใบของเขานะครับผม ในการ แนะเอ่อเป็นข้อที่แนะนำแล้วก็ข้อควรระวังแล้วกันนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับผมการเลือกใบหม่อนนะครับเพื่อมาทำเป็นยานะครับผมหรือว่ามาทำเป็นชาสำหรับดื่มเพื่อสุขภาพนะครับผมควรเลือกใบที่เขียวสดนะครับผมดูอวบไปทั้งใบนะครับผมหรือว่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับผม สอง ไม่ควรใช้ใบหม่อนต่อเนื่องนะครับผมและในปริมาณที่มากๆเพราะอาจเป็นเอ่อเขาเรียกว่าได้รับสารเอ่อแทนนินนะครับผมที่มีผลต่อระบบ การต่อระบบการย่อยของอาหารในกระเพาะอาหารนะครับผม นะจะทำให้เขาเรียกว่าท้องอืดนะครับผมอาหารไม่ย่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเรารับประทานมากเกินไป ซึ่งถ้าเรารับประทานมากเกินไปเนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายแน่ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรก็ช่างนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องควรทานพอพอพอดิบพอดีนะครับผมแล้วก็ไม่ควรทานทุกวันจนเกินไปนะครับผม ทานสัก อ่า สองสามวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าวันเว้นวันอะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อยนะครับผมส่งผลต่อระบบย่อยของกระเพาะอาหารของเรานะครับผมข้อที่สามนะครับผม หากพบมีอาการแพ้หรือมีผลผลที่เป็นเขาเรียกว่าผลผิดปกติต่อร่างกายนะครับผมจากการใช้ใบหม่อนนะครับผมให้หยุดใช้ทันทีนะครับผมอย่าใช้ต่อนะครับผม หรือว่าควรปรึกษาแพทย์นะครับผม ข้อที่สี่นะครับผม ผู้ป่วยที่ใช้ยาเบาหวานนะครับในกลุ่มของออกฤทธิ์ยับยั้งของเอนไซม์อะไรพวกนี้นะครับผมควรระมัดระวังในการใช้ใบหม่อนร่วมกับยาเนื่องจากหม่อนมีฤทธิ์ยับยั้งนะครับผม แล้วก็ดังนั้นหม่อนอาจจะเป็นเขาเรียกจะไปเสริมฤทธิ์ยาของยาทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำลงมากกว่าเก่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ควรทานพอดิบพอดีหรือว่า บางที่อาจจะบอกบอกว่า มันรักษาโรคเบาหวานได้ช่วยได้ แต่ว่ามันจะมีสารแอมไซม์บางตัวหนึ่งซึ่ง มันเป็นแบบ สารที่แบบบางอย่างนะครับผมซึ่งโรคเบาหวานเขาก็ไม่ควรที่จะรับประทาน นะครับผมก็ผมว่าโรคเบาหวานไม่ไม่ทานดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันไม่ดีนะครับผมถ้าเราได้ไปใช้ยาร่วมกับบางสิ่งบางอย่างนะครับผม แต่ผม สารเอกลูโคซิเดสนะครับผมเช่นอะคาเบสนะครับผมนะครับผมก็ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับผมถ้าอ่านไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาบอกคร่าวๆนะครับผมเป็นสารที่ ที่มันอยู่ในตัวยาของโรคเบาหวานนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยได้ร่วมศึกษากันนะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับสวัสดีครับ